สวัสดีครับ ผมดาบตำรวจยุทธการเสลาสมเนินนะครับ อันนี้รับราชการตำรวจอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ เหตุผลที่มาทำตรงนี้ก็คือ ของ PDx Lionmall ของพวกเราเนี่ยก็คือสุขภาพด้วยเรื่องสุขภาพนะครับของแม่ที่แกป่วยเกี่ยวกับโรคกระดูกนะครับ พอดีได้รู้จักกับโค้ชดาโค้ชผู้จิต แล้วก็โค้ชบอลโค้ชจันฉาย แล้วโค้ชทุกท่านที่ยังไม่กล่าวชื่อนะครับ ขอบคุณมากที่มอบโอกาสให้ผมนะครับ ทุกวันนี้สิ่งที่ผมภาคภูมิใจก็คือแม่แกซึ่งป่วยเป็นโรคกระดูกมา ทั้ง 17 ปีแกหายแกวิ่งได้ ซึ่งผมเลยเปิดใจกับ PDx Lionmall นะครับ แล้วสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดคือการสร้างคอนเทนต์สร้างอะไรให้กับผมมาเยอะนะครับ ความสำเร็จมันอยู่กับพวกเราเองนะครับ มีโอกาสรีบไขว่คว้า สิ่งที่ PDX มอบให้ก็คือโอกาสครับ ผมไม่อยาก ให้โอกาสมันหลุดลอยไป ผมเลยคว้าโอกาส วันนี้ครบ1 เดือนพอดีครับ1 เดือนพอดีเลย สำหรับรายได้ที่ได้มา ก็ขึ้นหลักหมื่นบาทแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ซึ่งมีความภูมิใจมากครับเป้าหมายปีนี้ก็เหมือนทุกท่านนะครับ อยากมีบ้านมีรถ แล้วก็อย่างน้อยๆก็รถเบนซ์แหละครับเป้าหมายของผมครับ
ปีนี้หลักแสน
หลักแสนครับ ขอบคุณโค้ช ยดาโค้ชภูกิจมากๆครับ ขอบคุณครับ